กลับเข้าสู่ช่วงกล้าคิดเปลี่ยนในรายการสะพานสายรุ้งกันค่ะ ซึ่งในช่วงนี้เราก็จะมาร่วมพูดคุยกันกับประเด็นต่างๆในสังคม ทั้งเรื่องของเด็ก โรงเรียน การศึกษา ครอบครัว สิ่งแวดล้อม รวมถึงเรื่องราวที่กำลังถูกพูดถึงกันมากในสังคม
ที่เรื่องสำคัญที่เราจะพูดกันนี้ก็คือเรื่องการศึกษาถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเมื่อการศึกษาเขากำหนดไว้ผมยกอย่างอย่างเช่นว่า แนวทางก็คือว่าคนทุกคนจะต้องอ่านออกเขียนได้ นะครับ เด็กเรียนฟรีตั้งแต่ตัวน้อยๆจนทั้งจบด็อกเตอร์ ที่นั่นเขาไม่มาพูดกันเถียงกันว่ามัธยมปลายหรือมัธยมต้นจะให้เรียนฟรีแค่นั้นนะครับ
จากสัปดาห์ที่แล้วที่เราได้ไปพูดคุยกันแบบเจาะลึกถึงเรื่องของแนวคิดการศึกษาของประเทศสวีเดน ว่าเขามีระบบการจัดการศึกษาให้กับเด็กๆของเขาอย่างไร และเมื่อเทียบกับประเทศไทยแล้วมีความแตกต่างกันตรงจุดไหนบ้าง ซึ่งในวันนี้เราก็จะมาร่วมกล้าคิดเปลี่ยนกันต่อในประเด็นนี้กับแขกรับเชิญคนเดิม อาจารย์บุญส่งชเรธร รองคณบดีฝ่ายกิจการพิเศษ สถาบันรัฐประศาสนศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ
ที่ผมกลับมาเรื่องรัฐสวัสดิการ คือประเด็นสำคัญที่ ในยุคสมัยนี้เขาพูดถึงเรื่องการพัฒนาทางสมอง
ครับ
การฟังดนตรี
อืม
รัฐสวัสดิการของอาจารย์บุญส่งของสวีเดนเนี่ยเขาไปดูลูกในครรภ์มารดายังไง
อ่ามันเริ่มอย่างนี้ฮะ อ่าโดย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 ระบบของเขานี่นะครับอย่างเช่นผู้หญิงที่มีครรภ์หรือตั้งครรภ์นี่นะครับพอเริ่มรู้ว่าตัวเองตั้งครรภ์เนี่ยโดยกฎหมายนี่นะครับเขาจะให้นายจ้างจะต้องเปลี่ยนงานให้ถ้าเกิดคนนั้นทำงานในลักษณะที่จะเป็นอันตรายต่อเด็ก หรืออยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสม ต้องเปลี่ยนนะฮะนะฮะแล้วเสร็จแล้วก็พอเปลี่ยนงานไปทำงานที่มันมันมันดีขึ้นในกรณีที่คลอดลูกนี่นะฮะพ่อก็ได้หยุดงานสิบวัน สิบวันทำการไม่รวมเสาร์อาทิตย์นี่นะฮะ
ไม่แล้วตอนตอนลูกอยู่ในครรภ์เนี่ยรัฐช่วยอะไร
ก็
นอกจากให้เปลี่ยนงานเมื่อกี้ให้นมไหม
เปลี่ยนงาน
ให้อาหารไหม
คือเงินเดือนเขาพออยู่แล้วฮะเขาไม่ไม่มาให้เงินให้ไม่จำเป็นต้องรัฐซื้อนมผงมาให้แจกกับชาวบ้านละฮะ
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นครับผม
แล้วพ่อแม่รู้ไหมว่าจะทำไงกับลูกที่อยู่ในครรภ์
อ่า มีสถานีอนามัย
มีเงินพอแต่อาจจะไม่รู้พ่อแม่เอาเอาเงินไปใช้อย่างอื่น
มี อุ้ย ไม่ฮะต้องไปฝากครรภ์แล้วสถานีอนามัยก็จะดูแลตลอดครับผม สถานีอนามัยจะมีพยาบาลคอยดูแลตรวจครรภ์อยู่ทุกเดือนอะไรเงี้ยตลอดเวลาไอ้เรื่องอาหารอะไรเงี้ยเพราะว่า
แล้วถัวเฉลี่ยแล้วเด็กสวีเดนฉลาดไหมในสายตาของอาจารย์
ผมว่าฉลาดนะเขารู้เรื่องโลกมากนะฮะแต่ผมดูงี้ฮะในคลาสเรียนเนี่ยเด็กกล้าพูด
ในห้องเรียน
กล้าแสดงออกกล้าโต้เถียงกับอาจารย์นะฮะ นะครับเขาสามารถจะยืนโต้เถียงผู้ใหญ่ได้เต็มที่ ไม่มีการกลัว นะฮะ สนใจสงสัยถาม เขาจะไม่นั่งเก็บเงียบแบบเด็กไทย
มันเกิดได้ไง
เกิดได้ยังไงใช่ไหมฮะโดยสภาพสังคมเป็นอย่างนั้นนะฮะคือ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 สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เพิ่งสร้างนะครับมันมันมันมีมาแล้วอะเป็นช่วงเวลาหลาย
ใช่
generation แล้วนะที่เป็นแบบนี้
ผมผม
อย่างที่นิดหนึ่งอย่างที่พี่พี่พบถามว่า เด็กพอมารดามีครรภ์แล้วเนี่ยเรามาคิดแบบไทยว่ารัฐบาลจะไปแจกนมผงแจกนมอะไรต่างๆเนี่ย อันนี้ก็ไม่พูดกันนะฮะคือคือไม่มี
มันมันเลยอันนี้ไปแล้ว
มันมันเลยไปแล้วนะฮะ
เพราะว่าเงินเดือนเขามากพอแล้วเขามีความรู้พอ
เขาเขาไม่เขาไม่ต้องสนใจว่าจะต้องรอรัฐบาลมาแจกนมผงหรือว่าอะไรพวกอย่างนี้นะฮะ
แต่ของเราของเรามันประเทศยากจนอะ
เออนั่นนั่นฮะเพราะนั้นภาพมันจะเป็นแบบเขาเขาไม่ต้องพูดแต่ว่ามีหน่วยสถานีอนามัยเขารู้เลยว่าเขาจะคลอดที่ไหนนะครับหมอจะมีพยาบาลจะมีจะตรวจดูทุกเดือนแล้วเขาได้รับการเปลี่ยนงานเขาได้รับการดูแลที่มันมันมากกว่านี้นะฮะ
แม่อาจารย์บุญส่ง ผมถามประเด็นนี้มันสำคัญมากเพราะว่า
ครับ
เมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วเด็กไทยเป็นโรคขาดสารอาหาร
อืม
โดยเฉพาะคนอีสานนี่ประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วการขาดสารอาหารในทางวิทยาศาสตร์ก็พิสูจน์ไปแล้วว่ามันทำให้เส้นใยในสมองเนี่ยไม่ไม่เติบโต
สมอง ไม่พัฒนา
แล้วก็มันจะอยู่การเติบโตเส้นใยสมองเนี่ยซึ่งเป็นประสาทรับรู้เรียนรู้
อืม
ซึ่งสมองมีสามซีกเนี่ยมันอยู่ไม่เกินหกขวบ
อืม
ทีนี้ตอนนี้ที่วิตกกันมากว่าตอนนี้อาหารเราพอ
ครับ
กระทั่งเกิดปัญหาเรื่องเด็กอ้วน แต่เรามีปัญหาเรื่องเด็กที่เป็นศูนย์เด็กเล็ก ใน ที่อบตดูแลอยู่แต่ปรากฏว่า พ่อแม่หรือพี่เลี้ยงไม่มีความรู้เรื่องการพัฒนาสมองและพัฒนาเด็ก
อืมอืม
ใช่ไหมที่ผมถามเนี่ยเพื่อจะมา
จริงครับ
ให้อาจารย์บุญส่งวิเคราะห์ว่ารัฐสวัสดิการมันช่วยไหม
ช่วยฮะ
มา
คือคืองี้ฮะผมเข้าใจสภาพอ่าที่ที่พี่พบถามนะฮะก็คือว่าของไทยเราเนี่ยปัญหามันเยอะอันหนึ่งเนี่ยไอ้ความเหลื่อมล้ำต่ำสูงในสังคมเนี่ยสูงมาก นะคนรวยคนจนเนี่ยมีช่องว่างมหาศาลคนจนไม่ได้รับโอกาสเหมือนอย่างเช่นคนรวยถูกไหมฮะหรือคนที่มีสตังค์ที่เราคนจนเราในชนบทหรือว่าในชนบทที่ห่างไกลจากการสาธารณสุขที่ที่จะดูแลเขานะครับโรงเรียนแล้วก็แทบไม่มีคุณภาพอาหารการกินก็ไม่พอแต่ในรัฐสวัสดิการนี่นะฮะ ไอ้การมีรัฐสวัสดิการเนี่ยผมพอใจอันหนึ่งคือว่ามันช่วยลดความเหลื่อมล้ำในสังคมลงได้เยอะ
เรื่องอาหาร
เรื่องอาหารเรื่องสภาพความเป็นอยู่เรื่องที่อยู่อาศัย
เรื่องสภาพความเป็นอยู่ แล้วความเหลื่อมล้ำทางความรู้อ่ะ คนสวีเดนมีไหม
น้อยครับผมแต่ว่าอย่างนี้ฮะ
คือเมืองไทยมันไม่ใช่ความเหลื่อมล้ำทางอาหารทางที่อยู่อาศัยทางรายได้เท่านั้นนะ
ที่นั่นเขาไม่ แต่มันมันมันเป็นเป็นวงกลมนะ
มันมีความเหลื่อมเหลื่อมล้ำทางความรู้ด้วย
ใช่ฮะเพราะว่ามันอะไรฮะปัญหาเป็นลูกโซ่หมดเลย คนที่เด็กที่ยากจนเนี่ยนะพี่โอกาสจะมีความรู้สูงเนี่ยจะหลุดออกมาเนี่ยเปอร์เซ็นต์น้อยไม่มีหลุดออกมานะฮะเราไม่พูดถึงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่คนที่เด็กที่ยากจนเนี่ยโอกาสที่จะมีความรู้หรือแข่งกับเด็กที่ร่ำรวยที่มีโอกาสพร้อมไอ้นี่มันจะต้อง เดินตีนเปล่ามาโรงเรียนอ่ะอาหารกลางวันไว้ไม่จะกินอ่ะ มันต้องเปลี่ยนเสื้อผ้ากับพี่น้องมันใส่มันสลับกันใส่มาโรงเรียนน่ะแล้วครูคนหนึ่งดูแลสี่ห้องอย่างเงี้ย หลัง โรงเรียนหลังคาก็รั่วฝาก็รั่วเสาโรงเรียนนึงก็
อันนี้เข้าใจเข้าใจสภาพทางเศรษฐกิจ
มันมันเยอะเพราะนั้นถ้าถ้าสภาพเศรษฐกิจมันเหลื่อมล้ำกันโอกาสที่จะความทัดเทียมกันทางความคิดสติปัญญามันก็ยากเด็กที่เรียนโรงเรียนสาธิตก็ดีโรงเรียนที่มัน โรงเรียนฝรั่งเรียนที่มีการที่ที่มีคุณภาพสูงกับโรงเรียนวัดโรงเรียนบ้านอมก๋อยอย่างเงี้ยมันจะไปมีความรู้เท่าเทียมกันเนี่ยนะ ผมว่ายากละอันนั้นนี่เพราะว่าสังคมมันเหลื่อมล้ำกันสูงไงฮะแต่ถ้าพี่ทำสังคมมันมีลักษณะที่มันเท่าเทียมกันให้ได้มากที่สุดที่มากได้สังคมไทยมีลักษณะสามเหลี่ยมมันคนจนคนรวยเนี่ยไอ้ที่นั่นมันมีลักษณะเป็นเป็นเหมือนฉาบอ่ะเหมือนจานผีอ่ะพี่เป็นแบ่งกว้างๆตรงกลางในคนชั้นกลางไอ้จุกข้างบนมีจุกนะฮะคนรวยกับจุกข้างล่างนี่คนจนที่สุดมันจะแต่มันจำนวนน้อยมากไม่ใช่ไม่มีมันมีนะฮะแต่คนใหญ่เป็นคนชั้นกลางนี่คนชั้นกลางเนี่ยสภาพสังคมที่มันมีรัฐสวัสดิการเนี่ยมันจะช่วยลด โรงเรียนทุกโรงเรียนมีคุณภาพทางการศึกษาทัดเทียมกันนะ
มันทำให้ทัดเทียมกันได้ไง ใกล้เคียงกันได้อย่างไร
ผมว่าถ้าเทียมได้ยังไงสภาพสังคมผมว่าโอกาสการกระจายอำนาจการที่รัฐบาลทุ่มเทนะฮะให้โอกาสการศึกษาการจัดกระบวนการการศึกษาจัดการผลิตครู นะครับจัดการผลิตครูก็ดีการจัดสภาพแวดล้อมโรงเรียนก็ดีนะครับ งบประมาณที่รัฐบาลสนับสนุนส่งลงไปก็ดีคนในท้องถิ่นที่เข้ามาดูแลด้วยอย่างผมยกตัวอย่างอันหนึ่งนะฮะ ของไทยเราจะไม่มีอย่างเช่นสมมติว่า โรงเรียนจะให้เด็กคนหนึ่งเนี่ยเรียนซ้ำชั้นตก เพราะว่าเด็กเนี่ยอาจจะเรียนช้าคุณถ้าปัญหาอะไรก็ตามนี่นะครับอย่างนี้เนี่ย โรงเรียนตัดสินใจไม่ได้นะ โรงเรียนจะต้องเชิญพ่อแม่ผู้ปกครองมาคุยนะครับ เพราะเราต้อง
ที่สวีเดนน่ะต้องเชิญมาคุย
ที่เชื่อนะฮะต้องเชิญพ่อแม่มาคุยนะฮะถ้าพ่อแม่เขาไม่ยอมเนี่ยให้ลูกเขาตกไม่ได้นะ แต่เขาจะคุยกันด้วยเหตุผลว่าอย่างนี้มันเบียดเบียนกับเด็กมากไหมอะไรเงี้ยมันก็จะมีอย่างนี้เป็นการปรึกษาหารือร่วมกันคือสังคมมันเข้ามาร่วมนะฮะอย่างโรงเรียนไทยเนี่ยผมเชื่อก็คงจะมีการประชุมผู้ปกครอง บ้างใช่ไหมฮะ ที่ที่ผมเจอนะฮะแต่ที่นั่นเนี่ยผู้ปกครองประชุมกันทุกเดือน กับโรงเรียน ช่วยกันพัฒนาโรงเรียนช่วยกันดูแลช่วยกันพูดช่วยกันวิพากษ์วิจารณ์ครูนะฮะ
อาจารย์จบมหาวิทยาลัยที่สวีเดนใช่ไหม
ไม่จบฮะเรียนเรียนปตรีแต่แต่ไม่ได้เรียนจะจบฮะเพราะว่า
แต่ก็เรียนเข้าเรียน
เรียนฮะเรียนฮะแล้วก็มันระบบการเรียนมันเป็นแบบนี้ด้วยฮะ คือหนึ่งเนี่ยพอเรียนไปแล้วเนี่ยก็เบื่อ เพราะมันไอการเรียนให้จบปตรีเนี่ยมันมันเรียนเป็นแพ็กเกจก็คือมันต้องเรียนทุกอย่าง ให้ได้หน่วยกิตครบหนึ่งร้อยสามสิบหน่วยกิตอย่างเงี้ยซึ่งมันเรียนในสิ่งที่เราไม่อยากเรียนแล้วอ่ะต้องเยอะแยะใช่ไหม
ตอนอายุเท่าไหร่ที่เรียนละ
โตตอนนั้นก็ จะสามสิบนะฮะ
มันเกินวัยไปแล้ว
อ่า
ที่จะไปเรียนปริญญาตรีแบบนั้น
อ่าผมก็เลยไม่อยากเรียนนั่นหนึ่งแต่เขามีอีกแบบนึงคือว่าเราไปเอาแคตตาล็อกเข้ามานะครับเหมาไหลเนี่ยแล้วเรา ไล่มาดูเฮ้ยวิชานี้มันมากเลย วิชาว่าด้วยขบวนการเคลื่อนไหวแรงงานในอะไรเงี้ยสมมุตินะฮะขบวนการวิชาว่าด้วยรัฐสวัสดิการสังคมอะไรเงี้ยนะครับมันมีเราสามารถสมัครเรียนเฉพาะไอ้วิชานั้นได้ เอาเฉพาะอันนี้อันเดียวแต่เขาให้เครดิตนะฮะสามหน่วยกิตสี่หน่วยกิตแล้วก็เอาเราเรียนตอนหลังผมก็มาทำอย่างเงี้ยก็ใช้วิธีสนใจไหนผมก็ไปเรียนนั้นสนใจไหนผมก็เรียนนั้นแต่แต่ไอ้เรียนเป็นแพ็กเกจเนี่ยมันไม่เอาละฮะมาเรียนในตอนหลัง
แต่อันนั้นพอรวมแล้วเนี่ยทำให้อาจารย์ได้ปริญญาตรีไหม
อ่าไม่ไม่ถึงฮะไม่ถึงฮะแต่ก็อะไร
แต่ว่าถ้าเรียนไปอีกก็ได้ใช่ไหมล่ะ
ได้ครับผมก็เก็บได้ฮะ
ได้เอาละอันนี้จะเปรียบเทียบกับ
ครับ
มหาวิทยาลัยเมืองไทยกับสวีเดนอาจารย์ดูฟังเหมือนก็ชอบระบบการจัดหน่วยกิตจัดการเรียนเลือกเรียน แบบที่พูดเมื่อกี้สักครู่นี้
อ้าวผมชอบกว่า
ใช่ไหม
ใช่ฮะผมชอบกว่า
แล้วก็มหาวิทยาลัยในสวีเดนก็เปิดโอกาสอันนี้ให้
ครับ
เพียงแต่อาจารย์สะสมวิชาและหน่วยกิตไม่พอที่จะไปรับปริญญาตรีเท่านั้นเอง
ใช่ ผมผมยกตัวอย่างนี้
เออ
โอเคถ้าเด็กๆนี่นะฮะจบจบมัธยมต้นมาไอ้จบมัธยมปลายมาแล้วเนี่ยมาเรียนปริญญาตรีก็เรียนไปทั้งแพ็กเกจเนี่ยโอเคไม่ไม่เป็นไรแต่เสร็จแล้วมหาวิทยาลัยควรจะมีบริการทางสังคมอย่างนี้ไหม อย่างเช่นสมมุติว่ามหาวิทยาลัยสอนวิชามีวิชาวิชาว่าด้วยวิชารัฐธรรมนูญเนี่ยสมมุตินะฮะมีวิชารัฐธรรมนูญเนี่ย ไม่ต้องเรียนปริญญาตรีแต่เปิดห้องให้ประชาชนทั้งหมดเนี่ยที่ใครสนใจอยากเนี่ยอย่างตอนนี้รัฐธรรมนูญกำลังฮอตนี่ใช่ไหมฮะคุณก็เปิดช่องให้ให้ประชาชนชาวบ้านร้านตลาดเนี่ยมาลงทะเบียนขอเรียนเฉพาะไอ้วิชารัฐธรรมนูญวิชาเดียวได้ไหม
นี่เอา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 เฉพาะเรื่องนักศึกษากว่า
เออเนี่ยฮะ
อันนั้นผมเห็นด้วย
ครับ
ทีนี้นักศึกษาถ้าอาจารย์จะเปรียบเทียบระหว่าง ระบบการศึกษาในมหาวิทยาลัยกับระบบการศึกษาในมหาวิทยาลัยไทย
คือเด็กมหาวิทยาลัยที่ที่ต่างประเทศนี่นะฮะผมว่าเขากล้าพูดกล้าแสดงออกของเรานี่นะฮะเราเรียนหนังสือเล่มเดียวนะ ส่วนใหญ่นะฮะอาจจะอาจารย์บางท่านจะมาแต่ส่วนใหญ่เหมือนกับเราเรียนตำราเล่มเดียวอะแล้วเด็กก็จะเรียนรู้อย่างที่ผมพูดไปตอนต้นนะฮะความทุกข์ยากความเดือดร้อนประชาชนผ่านหน้ากระดาษอะคุณอ่านหนังสือเล่มนี้นะครับแล้วคุณก็ไปสอบสอบเสร็จหนังสือเล่มนี้คุณก็หลุดไปจากหัวคุณทันที โอกาสที่จะไปสัมผัสกับชีวิตที่แท้จริงในสังคมเนี่ยของเราในจอเนี่ยน้อย
แล้วมหาวิทยาลัยในสวีเดนเนี่ยทำเหมือนโรงเรียนอนุบาลที่อาจารย์เล่าให้ฟังป่ะ
มหาวิทยาลัยที่นั่นเขาจะไม่คำนึงเรื่องเรื่องพวกนี้นะฮะ เรียนแบบผู้ใหญ่มากกว่านะครับไอ้ของเราจึงต้องเช็คชื่อเด็กเข้าเรียนนะฮะ
อาจารย์เช็คป่ะ
นะฮะ เช็คครับไม่เช็คไม่ได้อะ
<laughs> ทำไมอ่ะ
มันระบบมันเป็นงั้นนะ คือคือคือแต่ผมก็บอกลูกศิษย์ผมนะผมก็บอกว่าผมไม่ชอบเลยนะนี่ผมก็พูดตรงๆแต่ผมต้องทำตามระบบแล้วผมบอกเลยนะผมไม่ชอบระบบการวัดผลที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้เลยเพราะผมออกข้อสอบนะหนังสือเล่มหนึ่งผมออกข้อสอบคุณสามข้ออย่างเงี้ย พวกคุณมันแย่ตรงที่มันท่องหนังสือไม่ตรงที่ผมออกไม่ใช่พวกคุณโง่นะผมเนี่ยบางทีผมโง่ผมออกข้อสอบที่ไม่ตรงกับที่คุณรู้ เพราะนั้นผมไม่ชอบระบบนี้เลยนะผมบอกเขาทุกคนผมไม่เคยชอบเลยนะแต่จำเป็นนะผมบอกคุณผมก็ต้องทำอย่างนี้ผมต้องออกข้อสอบแล้วผมต้องให้คะแนนคุณคุณตอบนะคุณเขียนมา
แล้วสวีเดนทำไง
สวีเดนมันมันก็ออกคล้ายๆกับนี่นะฮะแต่ว่าระบบการค้นคว้าการเรียนเข้ามาครับ
เนี่ยไม่ไม่การเช็คชื่อ
ไม่ไม่ไม่มีไม่มีชื่อ
แล้วอะไรเกิดขึ้นเด็กสวีเดนเข้าเรียนกันเต็มที่ปะ ก็เมืองไทยเขาบอกว่าไม่เช็คชื่อเมื่อไหร่เสร็จนะ
เยอะๆหายหมดเลย
เออหายหมดเลย
จริงฮะจริง
จริงปะ
จริงครับเด็กไทยถ้าไม่ชื่อหายหมดเลย
อะไรสวีเดนทำไม ไม่เช็คชื่อทำไมจึงเขามาเรียน
ก็มีทั้งคนที่เข้าเรียนกับคนที่ไม่เข้าเรียนนะฮะอันนี้เป็นธรรมดา
แบบพูดถึงสัดส่วนกันแล้วกัน
สัดส่วนพอๆกันนะฮะผมว่าห้าสิบห้าสิบอะส่วนก็ไม่เข้าเรียนนะฮะส่วนก็ไม่เข้าเรียน แต่หมายความว่ามันมีงานส่ง
เด็กก็เด็กสวีเดนก็ไม่เข้าเรียนด้วยกัน
มีฮะไม่เข้าเรียนเหมือนกัน
ก็ครูอาจารย์ก็ไม่ก็ไม่สนใจ
ครับ ไม่สนใจ
แต่เขาไม่สนใจอะไร อาจารย์ก็ไม่สนใจอะไร
สนใจ งานที่ส่งงานที่ทำเขาจะมีงานมีการค้นคว้ามีการเขียนรายงาน ของเราเนี่ยเขียนรายงานให้เด็กเขียนรายงานแต่รายงานเราก็ก๊อปจาก Google มานะไปจ้างไอ้ไอ้ราย
แล้วอาจารย์รู้เปล่าว่าเขาก๊อปจาก Google
รู้ฮะ
แล้วอาจารย์ทำไง
ปิดตาข้างหนึ่งฮะ
อาทำไมปิดตา
มันมัน
อาจารย์เปิดตาทั้งสองข้างแล้วให้ตกหมดจะทำไม่ได้เหรอ
ผมผมทำอยู่ทีหนึ่ง
แล้วเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้น
ผมทำเนี่ยผมให้ตกเกือบหมด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตก
ตกหมดเลย
ตกหมดแล้วฮะ
เออ
ผมให้คะแนนเนี่ยศูนย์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 และหนึ่งสองสามเนี่ยแค่นั้น
อาจารย์เปิด
ตกตกหมดเลย
การให้คะแนนให้นักศึกษาดูไป
ให้ดูฮะ
ให้ดู
ผมเนี่ยเป็นคนที่
ว่าอาจารย์ตอบอย่างนี้เอ้ยนักศึกษาตอบอย่างนี้เนี่ยให้ศูนย์
นี่ ไม่รู้ว่าผมเป็นผมไม่ได้เป็นส่วนน้อยนะฮะ สอบเสร็จเนี่ยไม่ได้
ไม่ไม่เราไม่พูดถึงส่วนน้อยส่วน
ไม่อย่างนี้ฮะ
อยากจะพูดถึงอุดมคติ
ไม่ผมเอางี้เลยสอบเสร็จเนี่ยผมแจกข้อสอบคืนนักศึกษาเลยให้คะแนนแล้วผมผมแจกคืนเพราะหนึ่งให้นักศึกษาดูนะว่าผมเนี่ยแฟร์ในการให้คะแนนนะฮะคุณดูว่าคุณได้นี่แล้วคุณไปเปรียบเทียบกับเพื่อนคุณได้ทุกคนในห้องเลยว่าคุณตอบเหมือนกันและไม่ได้คะแนนไม่เหมือนกันคุณมาโต้ผมได้เลยครับเพราะเด็กจะได้แล้วอันที่สองคุณจะเห็นว่าผมไม่ได้เลือกที่รักมักที่ชังเพราะนั้นทุกคนจะได้คะแนนเพราะเด็กพอใจผมแจกคืนทุกเทอมนะจากแล้วเสร็จแล้วผมบอกโอเคคุณดูนะคุณได้คะแนนเนี่ยแล้วเอาข้อสอบมาวิจารณ์กันในห้อง มาอธิบายผมว่าที่ถูกเนี่ยผมถามอย่างนี้ต้องตอบอย่างนี้ถูกไหมหนึ่งสามสี่ห้า
แล้วคราวนั้นคือตกเป็นส่วนใหญ่
ตกตกไม่ผมทำนี้ทุกเทอม ผมทำมาเป็นอาจารย์ที่ทำนี้มาทุกเทอมฮะแต่ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งผมไม่ตกหมดละคือเด็กไทยเนี่ย
เฮ้ย
มันก็มีฮะตรงกับ คนบางส่วนอาจารย์บางส่วนวิชาการบางส่วนก็มันก็ตัดแปะเก่งมากเลยตัดตรงนี้แปะตัดตรงนี้มาแปะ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 อาจารย์เป็นแค่ตัวสันธานก็คือและก็แต่กลับเชื่อมมันให้ได้เท่านั้นน่ะซึ่งผมก็ว่าไอ้อย่างนี้เนี่ย โอเคมันไม่ไม่ขาวดำไปทีเดียวเพราะมีการค้นคว้าในเช่นบอกให้ไปค้นคว้าเรื่องสองสี่เจ็ดห้ามานี่นะฮะเขาก็ไปเอาที่เหนือนี่มามาต่อกันนะฮะแต่ทัศนะผมเนี่ยคือว่า โอเคมันก็ไม่ได้ผิดทัทีเดียวไม่ได้ขาวดำนะแต่เสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่แนะนำคือว่าคุณน่าจะอ่านให้มันเข้าใจทั้งหมดแล้วคุณสรุปมาเป็นเขียน ของคุณแทนที่จะไปตัดแปะอย่างเดียว เพราะถ้าตัดแปะเนี่ยมันก็มีอันหนึ่งคือว่าคุณไม่ได้อ่าน คุณก็ตัดแปะนั่นตัดแปะนี่ แล้วบางครั้งเนี่ยผมก็ขีดเลยนะว่าไอ้ย่อหน้านี้กับย่อหน้านี้เนี่ยคุณ
มันไปเชื่อมกันอาจารย์โชคดี
เฮ้ย
แต่งงานปั๊บมีลูก ก็ไปเรียนที่สวีเดนก็พอใจระบบการศึกษาวันนี้ถ้ามีเมียใหม่อีกคนหนึ่งแล้วมีลูกวันนี้อาจารย์จะทำไง นะในเมืองไทยเนี่ย อาจารย์จะทำยังไงกับลูก
ที่มันข้ามขั้นตอนคืออันหนึ่งเนี่ย ไม่ไม่คิดจะมีเลยนะฮะต่อไปนี้พูดถึงนะฮะแล้วผมผมไม่แนะนำผมบอกเด็กๆเลยน้องๆนะอย่าอย่ามีลูกอย่ามีลูก
แม่ไม่สมมุติสมมุติ
คือตอนนี้อยู่เฉยๆอย่ามีลูก
ทำไม
มัน คือสังคมแบบนี้มีเด็กออกมานี่นะผมว่า เสี่ยงมากเลยนะฮะ เสี่ยงมากเลยที่ลูกจะออกมาดีกับลูกคือคือลูกออกมาเนี่ยเราก็ว่าเราสอนดีเนี่ยนะแต่สังคมมันมันแรงมากสังคมมันแข็งมากอิทธิพลของพ่อแม่นี่ส่วนน้อยมากเลยนะ
อันนี้ อันนี้ขอเถียงหน่อยนะ
อืม
เถียงทั้งทางทฤษฎีทั้งประสบการณ์ด้วย
อืมอืม
ว่าไม่จริง
อืม
ถ้าพ่อแม่ตั้งหลักได้ไม่จำเป็นต้องไปอยู่สวีเดนเมื่อกี้ผมพูดถามยั่วเล่น
อ่าอยู่ในไทยฮะ
<coughs> เขาก็มาทำโฮมสคูลกัน ตอนนี้เนี่ยมาลงทะเบียนอยู่ที่หมู่บ้านเด็กพ่อแม่ที่มีความคิด
เดี๋ยวพี่โฮมสกูลที่พี่พูดมีกี่แห่ง
เดี๋ยวก่อนสิช้าๆเดี๋ยวนี้ผมก็ลองพูดถึงทางออก
จากหกสิบล้านคนเนี่ยนะ โอเค
ทางออกที่มันมีอยู่เมื่อกี้อาจารย์กำลังพูดว่า สังคมมันน่ากลัว ถ้ามีลูก ก็กลัวว่าจะเอาไม่อยู่นี่ผมเถียงอาจารย์
เออ
ว่าไม่จริง ถ้าพ่อแม่ ตั้งหลักได้ผมก็ลองไม่พูดถึงพ่อแม่ทั่วไปหกสิบล้านคนนะ
อืม โอเคฮะ
ผมคิดว่าสำหรับพ่อแม่ที่มีความคิดมันมีทางออกแต่ประเด็นก็คือทำไงให้พ่อแม่มีความคิดแบบนั้นไม่ใช่ไปตามค่านิยมของสังคมแต่มันมีทางออกเพราะผมเชื่อทฤษฎีนี้
บนกันไป ถูกต้อง อืมอืม
ทฤษฎีว่าถ้าครอบครัวเข้มแข็งคำว่าเข้มแข็งผมหมาย
อืม
ไม่ได้ความว่ามีอันจะกินนะหมายมีความรู้ความคิดมันหาทางออกได้คือคือจัดการศึกษาเอง ใช่ไหมแล้วก็
ครับ
โรงเรียนทางเลือกก็มีมากขึ้นใช่ไหม
อืม
มันมันยังมีแต่ผมเพียงแต่ถามยั่วอาจารย์เท่านั้นเอง ใช่ไหม เพราะมันไม่ใช่เป็นทางออกแล้วอาจารย์ที่จะมาตอนตัวเองโดยไม่ให้ให้คนรุ่นใหม่ตอนตัวเองอ่ะ
ไม่ไม่ใช่งั้น <laughs> ไม่ใช่ตอน
มันมันไม่ใช่ตอน คือตอนในความหมายไม่ใช่ทางวิทยาศาสตร์นะตอนคือไม่ไม่ยอมมีลูกอ่ะ
ใช่ใช่ไม่มีอยู่ คืองี้ฮะ อย่างอย่างผมผมเชื่อผมผมเห็นด้วยตรงที่ว่ามันมี การสาทางเลือกอยู่นะครับแต่ว่าน้อยมาก นะฮะที่ผมพูดเนี่ยคือบางทีมัน แน่กลุ่มคนบางกลุ่มเนี่ยสามารถจะเอาตัวรอดได้นะครับถ้ามีความเข้มแข็งพออย่างที่พี่ภพบอกนะฮะมีโอกาสที่จะส่งไปโฮมสกูลการสาทางเลือกเนี่ยถ้ามันโดยส่วนใหญ่มัน มันไม่ใช่คือถ้าพูดแล้วเนี่ยปัญหาสังคมไทยปัจจุบันนะฮะ ผมว่าทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษาที่เราจะพูดในวันนี้ก็ตามนี่นะฮะผมเชื่อว่าเรามี คำตอบว่าจะแก้ไขอย่างไร นะผมเชื่อสังคมไทยมีคำตอบอยู่ แล้วก็มีองค์ความรู้ที่ตอบคำถามพวกนี้ได้แก้ปัญหาพวกนี้ได้ แต่ก็แปลก ใช่ไหมฮะเราไม่ได้ใช้องค์ความรู้นั้นมาทำหลายๆเรื่องเนี่ยมันควรจะทำก็บอก ทำไม่ได้
ถ้าอาจารย์บุญส่งอยากให้ปฏิรูปการศึกษาไทย
อืม
ทำยังไงเอาปฏิรูปโรงเรียนก่อนอันแรกเดี๋ยวปฏิรูปการศึกษามันจะใหญ่ไปเอาโรงเรียนก่อน
โอ้มันคือคือปัญหาผมผมคิดงี้ฮะพี่ คือคือคำถามเนี่ย มันเหมือนกับว่า เนี่ยไอ้กางเกงตัวเนี้ย นะฮะหรือหรือเสื้อผ้าชุดนี้เนี่ย พอมองแล้วเนี่ยโอ้ตรงข้อศอกมันขาด นะฮะเราก็คิดจะปะตรงเนี้ย พอไอ้ตรงนี้ขาดไหล่ขาดเราก็คิดจะปะมันเราปะอย่างเดียวเลยนะทุกวันนี้พูดทุกเรื่องนี่ปะหมดนะเรื่องการเมืองก็ปะเรื่องรัฐธรรมนูญก็ปะเรื่องระบบการศึกษาก็ปะมันจะปะนู่นปะนี่ไป ทำไมไม่เปลี่ยนทั้งชุดนะ
เปลี่ยนยังไงล่ะเปลี่ยนยังไง
มัวจะปะอยู่นั่นน่ะ ถ้าเปลี่ยนโครงสร้างทั้งหมด ทำทั้งหมดเพราะเพราะทุกเรื่องนี่นะครับการศึกษาไม่ใช่เรื่องที่มันอยู่ลอยๆโดยตัวของมันเองการศึกษาไม่มีผลกระทบมัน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 เป็นเกิดจากมันสิ่งที่เกิดขึ้นการศึกษาเนี่ยมันมีอิทธิพลทางการเมืองมีอิทธิพลทางเศรษฐกิจมีอิทธิพลทางวัฒนธรรมมีอิทธิพลทางการนิยมเข้ามาด้วยและไอ้พวกนี้ก็ส่งผลซึ่งมันเป็นลูกโซ่ที่ที่คล้องกันอย่างนี้ฮะ มันไม่ใช่แก้โซ่ใดโซ่หนึ่งนี่การศึกษาเนี่ยจะแก้ถ้าผมบอกว่าตั้งให้อ่า อย่างเช่นอันดับแรก กระจายอำนาจทางการศึกษาการตัดสินใจให้กับพื้นที่ให้กับท้องถิ่นมากขึ้นนะฮะส่วนกลางอาจจะกำหนดนะครับเพียงแค่หลักสูตรหรือบางส่วนที่เป็นแกนกลางนะครับต้องเป็นอันนี้อันเดียวแต่ในส่วนอื่นๆเนี่ยเด็กควรได้เรียนรู้วัฒนธรรมของท้องถิ่นมันวิชาเลือกเนี่ยฮะวิชาเลือกก็ควรจะเรียนรู้วัฒนธรรมของท้องถิ่นเรื่องอะไรที่มันมันเกี่ยวกับพันกับตัวเองเกี่ยวกับอาชีพเกี่ยวอะไรเนี่ยให้ท้องถิ่นมีโอกาสได้เข้ากำหนดได้พอพูดอย่างนี้ปั๊บ การเมืองไม่ยอมอ่ะ มันก็ทำไม่ได้หรือว่าบอกว่าพอทำงี้แล้วเนี่ยให้โรงเรียนทุกโรงเรียนเนี่ยมีคุณภาพการศึกษาก็คือหนึ่งมันเริ่มจากเรื่องนามไอ้รูปธรรมที่สุดนะฮะอาคารเรียนสถานที่เรียนอุปกรณ์การศึกษาพอทำมันก็ทำไม่ได้เพราะไม่มีเงินนะเศรษฐกิจมันไม่ไม่เอื้อมหน่วย ปัญหาแล้วมันมันติดพันไปหมดทุกเรื่องนะฮะพอไปเสนออะไรบางอย่างมันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่แล้วมันจะทำได้ไงอ่ะก็อย่างราชภัฏ ปัจจุบันเนี่ยแต่ก่อนเป็นวิทยาลัยครู ผมเนี่ยจบวิทยาลัยครูมานะครับ
วิทยาครูสวนสันทา
จบศูนย์การทามา
ผมวิทยาครูพระสมเด็จเจ้าพระยา
สี่สิบปีแล้วพี่ <laughs> สมัยก่อนนี่วิทยาลัยครูเนี่ยก็คือว่าผลิตครูอย่างเดียว เมื่อผลิตครูอย่างเดียวเนี่ยแต่จะมีวิชาเอก เราเป็นครูเอกภาษาไทยครูคณิตศาสตร์ครูภาษาไทยครูภาษาอังกฤษครูพละมันมันอย่างนั้นใช่ไหมฮะอันนี้เรามาถึงจุดนี้เลยนะพี่ การวางทั้งหมดเนี่ย คือถ้าเรา เราไม่มีการวางโครงสร้างวางผังทั้งหมดสมมุตินะฮะอย่างตอนนี้เนี่ยใครรับผิดชอบ คุณรู้ไหมว่าอีกห้าปีข้างหน้าเนี่ยจะมีครูระดับประถมหรือครูประชาบาลเกษียณอายุกี่คน คือถ้าเรารู้ว่าเอออีกห้าปีข้างหน้าจะมีครูประชาบาลเกษียณ
เขารู้เขารู้
สองหมื่น คน
ผมว่าเขารู้
อ่าเราก็ต้องวางแผนว่าให้มีการผลิตครูประชาบาล สองหมื่น คนไอ้ครูอื่นที่มันล้นแล้วอ่ะครูคอมพิวเตอร์เนี่ยสมมตินะฮะครูคอมพิวเตอร์ตอนนี้มันล้นคนที่จบคอมพิวเตอร์มาเนี่ยมันมีงานทำเยอะแยะมาแล้วนะครับมันควรจะหยุดผลิตต้องให้เราทำได้ไหม
อันนี้รัฐบาลต้องสั่ง
เออเราเราก็ทำไม่ได้ทุกมหาวิทยาลัยก็บอกไม่ผมก็จะผลิตนิเทศทุกคนมันจะเป็นณเดชน์หมดอะทั่วประเทศ ถูกไหมฮะ ทุกคนไม่อยากจะเป็นดาราหมดนะ ทุกคนอยากเป็นพิธีกรทีวีหมดอะทีวีมีกี่ร้อยช่องอะเด็กผลิตเด็กนิเทศออกมาปีหนึ่งสามหมื่นคนมันจะเป็นพิธีกรทั้งสามหมื่นคนได้ยังไงอะพี่นี่นี่ไงฮะมันเป็นมันเป็นกระบวนการทั้งสังคมเลยฮะแก้จุดหนึ่งก็เหมือนปะเสื้อผมรู้สึกมันปะไปหมดเลยนะเสื้อไทยตอนนี้มันมันมีรอยปะตั้งแต่ตั้งแต่หัวจนถึงหางอะ
สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากการมาร่วมกล้าคิดเปลี่ยนกับอาจารย์บุญส่งชเลธรกับเรื่องราวของการจัดระบบการศึกษาของประเทศสวีเดนในครั้งนี้มันสะท้อนออกมาให้เราได้มองเห็นว่าถึงเวลาแล้วหรือยังที่ระบบการศึกษาของประเทศไทยจะต้องเปลี่ยนกันสักทีเพราะหากปล่อยให้คุณภาพการศึกษาเป็นอยู่อย่างเช่นปัจจุบันก็คงไม่ต้องบอกเลยว่าจะมีปัญหาอีกมากมายสักแค่ไหนที่จะเกิดขึ้นกับสังคมไทยและก็เชื่อได้เลยค่ะว่าถ้าวันนี้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการพัฒนาการศึกษาไทยไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลกระทรวงศึกษาธิการโรงเรียนครูหรือแม้แต่ตัวเด็กเองช่วยกันเพื่อให้เกิดการพัฒนาและเปลี่ยนระบบการศึกษากันอย่างจริงจังถึงแม้ว่าการเปลี่ยนแปลงจะเห็นผลในอีกสิบปีข้างหน้าก็ถือว่ายังไม่สายจนเกินไปแน่นอน และวันนี้ต้องขอลาคุณผู้ชมกันไปก่อนแล้วพบกันได้ใหม่ในรายการสะพานสายรุ้งสวัสดีค่ะ
ดังต้นไม้ที่เติบโตงอกงามแข็งแกร่งแต่แขนงแผ่กิ่งก้านและดอกใบ